ด้อมมิสแกรนด์เปิดฟอร์ซัดกันเอง บอสโดนด้วย แฟนคลับจวกเวทีนี้ประชาธิปไตยกี่โมง วงในแฉแหลก โซเชียลขุดแห่เลิกอุดหนุน จากกรณีเมื่อคืนวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาค่ะ ใน Twitter หรือว่า X พบว่ามี แฮชแท็ก แบนตึกส้มพุ่งขึ้นเทรนด์จนหลายคนค่ะก็เกิดความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าตึกส้มที่ขึ้นเทรนด์ถูกแบนนั้น จากการสืบค้นข้อมูลค่ะ ก็หมายถึงเวทีมิสแกรนด์นั่นเอง อย่างเช่นในเพจ Facebook Miss Grand Thailand ค่ะ ก็เคยมีการออกมาโพสต์โปรโมทการถ่ายทอดสดการประกาศผลมิสแกรนด์ สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งก็มีการระบุเอาไว้ชัดเจนว่า ใครจะเป็นควีนคนใหม่ของตึกส้ม หลายคนนะคะก็อาจจะงงว่าทำไมต้องเรียกเวทีมิสแกรนด์ว่าเป็นตึกทรงตึกส้มด้วย ซึ่งหลายคนนะคะก็อาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมต้องมีการเรียกเวทีมิสแกรนด์ว่าเป็นตึกส้มด้วย ซึ่งเราค่ะก็มีการไปหาข้อมูลเพิ่มเติมพบว่าที่มีการเรียกว่าตึกส้มนั้นค่ะ น่าจะเป็นการทำตามกระแสค่ายเพลงวง เคป๊อป ของเกาหลีใต้ที่ทุกค่ายเพลงค่ะ เขาก็จะมีชื่อเล่นหรือว่าฉายาโดยก็จะมีการเรียกตามลักษณะตึกที่ตั้งของค่ายนั้น หรือว่าอาจจะเป็นการเรียกเพื่อสร้างเอกลักษณ์ให้จดจำได้ง่าย เช่น เช่นตึกฟ้าค่ะก็คือค่าย เจ วาย พี Entertainment ตึกดำค่ะก็คือค่าย วาย จี Entertainment ที่ก็เป็นสังกัดเก่าของลิซ่า และก็ยังมีตึกชมพู ตึกเช่า ตึกหัวมุมอีกมากมาย ที่ก็ถูกเรียกเป็นชื่อเล่นหรือว่าฉายาของค่ายเพลงนั้นๆส่วนตึกส้มมิสแกรนด์นั้นค่ะ ชาวเน็ตบอกว่าย่อมาจากสตอรี่ส้มบอส เด็กบ้านแกรนด์บอสนวัตเพราะบอสชอบใช้สตอรี่ส้ม ดังนั้น ดังนั้นค่ะ ถ้าพูดถึงเด็กตึกส้ม ก็คือนางงามในสังกัดเวทีมิสแกรนด์นั่นเอง ส่วนประเด็นดราม่าค่ะที่เกิดขึ้นจนทำให้พุ่งขึ้นเทรนด์ แฮชแท็ก แบนตึกส้มนั้นสืบสาวราวเรื่องค่ะก็พบว่าต้นตอน่าจะมาจากมีชาวด้อมมิสแกรนด์ที่เป็นแฟนคลับของนางงามแต่ละคน มีการเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของการจัดสรรงานให้กับเหล่านางงามในสังกัดที่ดูไม่เท่าเทียมกัน บางคนค่ะมีศักยภาพมาก แต่ก็ไม่ได้โชว์ออกมาอย่างเต็มที่ โดยมีโพสต์หนึ่งค่ะมีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่า การดันศิลปินคือเข้าตลาดหุ้นแล้วควรดูแลภาพลักษณ์องค์กรไหมคือต่อให้เด็กคนนั้นจะไม่น่ารัก ควรจัดการภายในไม่ต้องไลฟ์ประกาศ จะประกาศก็คือ Official มันทำให้น้องนางงามดูแย่ พอใครมีกระแสก็ชอบบอกมีพรีเซนเตอร์ติดต่อมา เวลาผ่านไปนางงามโดนหัก ห้า สิบเปอร์เซ็นต์ แต่บางคนไปงานคือออกค่าใช้จ่ายเอง ทั้งชุด ที่พัก การเดินทาง การแต่งหน้า แต่กองก็หักเหมือนเดิม คือควรดูแลทุกคนเท่าเทียมกันไหม นั่นคือศิลปินคุณในค่ายคุณ ต่อให้เขาไม่ดังมาก อย่างน้อยควรมีผู้จัดการไปดูแล ควรมีผู้จัดการเยอะกว่านี้ นี่มีไม่กี่คน บางคนองค์กรรู้ไหม แฟนคลับและแม่ๆในกลุ่ม เขาหางานให้ หา connection ที่พักให้นางงามเอง จ้างสื่อกันเอง ทั้งที่มันเป็นหน้าที่กอง คุณหัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ดูแล ห้าเปอร์เซ็นต์ พอแฟนคลับใครมาตั้งคำถาม นางงามคนนั้นก็เตรียมโดน story บ้าง เตรียมโดนกองโทรหาบ้าง ลามแม่มดบ้าง ทั้งที่บางคนอวตารคือคนรวยมาก แต่เขารักนางงาม เขาดันหลัง บางคนคือทำให้นางงามมีแสง คุณกอบโกย อีกหลายคนเลยเขาดันศิลปินได้เก่งกว่าองค์กร สงกรานต์แทนที่จะเป็นช่วงกอบโกย มี เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด หัวเมืองใหญ่จัดงานกันช่ำ อย่างน้อยควรมีงานให้เด็กในองค์กร เอาออกจากโหลดองบ้าง ไม่ก็คืนสัญญาไป แบบไม่ต้องมีประเด็นตามมา และก็มีการเน้นว่าจัดคอนเสิร์ต ลองเลิกเก็บเงินสักครั้งสองครั้งไหม ตอบแทนแฟนคลับบ้างเถอะ พร้อมกับมีการเปรียบเทียบกับอีกงานค่ะ ที่มีการแจกบัตรฟรี แล้วก็มีบูธสปอนเซอร์หน้างาน ผู้โพสต์ค่ะยังบอกอีกว่าตนเองนั้นไปร่วมกิจกรรมมิสแกรนด์บ่อยมาก จนรู้ทางเข้าออกไปร่วมงาน และผู้โพสต์ค่ะยังบอกอีกว่าตนเองนั้นไปร่วมกิจกรรมมิสแกรนด์บ่อยมาก จนรู้ทางเข้าออกที่ไปร่วมกิจกรรมหนีรถติดได้ทุกซอกซอย และก็มีการทิ้งท้ายว่าหางานให้คนมงอินเตอร์บ้าง คือตอนนี้ เอ็ม จี ไอ หรือ เอ็ม จี ที ก่อนเพจ เอ็ม จี ไอ แทบจะไม่มีอะไรอัปเดต ถ้าบอสหรือทีมงานได้อ่านฟังบ้าง การปรับปรุงและพัฒนามันจะส่งผลดีเสมอ ไม่มีใครติเพื่อทำลาย เขาติเพื่อผลักดัน และก็ยังมีการออกมาตำหนิอีกนะคะ ในเรื่องของการให้งานนางงาม โดยคนหนึ่งค่ะมีการระบุว่าเคยทำงานให้กับแบรนด์ที่เป็นสปอนเซอร์ ได้มีการออกมา feedback ให้บอสได้ทราบ โดยบอกว่าทีมขายงานให้องค์กรควรมีมืออาชีพได้แล้ว เพราะเวลาติดต่อมาขายใช้ถ้อยคำไม่น่ารัก บริการไม่น่ารัก ไปไลฟ์สดที่บริษัทก็ไม่ต้อนรับ นั่งเล่นโทรศัพท์ ไม่ช่วยยกของอะไรเลย มาขายงานให้น้องๆในราคาที่สูงมาก แต่พอไม่ซื้อติดต่อมาอีกทีบอกเรทราคาใหม่ ทางแบรนด์เคยมีการ request น้องคนหนึ่ง แต่ขายอีกคนบอกน้องคนนั้นติดงาน ทั้งที่แบรนด์และก็นางงามรู้จักกัน นางงามตารางว่างมาก ติดต่อขอคิวน้องกลับบอกติดงาน พร้อมกับมีการบอกในทำนองว่ากดดันให้จ่ายราคาที่สูงขึ้น และบางคนค่ะก็ค่าตัวแพงกว่านักร้องดาราดังอีก และก็มีการแชร์อีกเป็นชุดรัวๆ และก็คาดว่าจากโพสต์นี้ค่ะ อาจจะมีการขยายผลลงไปในแชทกลุ่มที่ชื่อว่าด้อมเตาบอส ซึ่งก็มีสมาชิกด้อมมิสแกรนด์ค่ะรวมอยู่ในนั้น ต่อมาค่ะก็ปรากฏว่าในแชทกลุ่ม เต้าบอสครับที่มีรูปนายณวัฒน์ อิสระไกรศีลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดได้มีการแชทว่าคติเตือนใจครับเหมือนคุณไปกินอาหารในแต่ละร้านเขามีสูตรสำเร็จไม่เหมือนกันมีความอร่อยที่แตกต่างกันต่างคนต่างมีความคิดในการนำเสนอเช่นถ้าคุณไปกินซุกี้ เอ็ม เค แล้วคุณชอบเวลาคุณไปกินซุกี้จินดาคุณก็พยายามไปบอกให้เขาเสิร์ฟเหมือนซุกี้ เอ็ม เค ทำไมน้ำจิ้มไม่เหมือนกันทำไมไม่หวานทำไมหม้อต้มมันเล็กทำไมมันเผ็ดมากไปผมว่าเจ้าของร้านเขาคงฟังได้แต่เขาคงทำให้ไม่ได้ครับเพราะแต่ละร้านก็มีสูตรของตัวเองและเคล็ดลับความสำเร็จของตัวเองถ้าคุณไม่ชอบซุกี้จินดาก็แค่เดินออกไปแล้วไปหาซุกี้ เอ็ม เค กินชีวิตคุณก็จะมีความสุขขึ้นนะครับและก็ยังมีการแชร์ภาพแชทค่ะที่มีคนเข้าไปถามเต้าบอสครับในกลุ่มแชทได้บอกว่าอยากให้บอสเปิดใจรับฟังเสียงจากแฟนคลับบ้างเราไม่ได้อิจฉาหรือว่าปั่นอะไรกันโดยเต้าบอสก็มีการเข้ามาตอบว่าอยากให้เข้าใจว่ามิสแกรนด์คือจุดกำเนิดของทุกคนและทุกคนดังได้เพราะมีนามสกุลมิสแกรนด์เราถึงเอาไปต่อยอดและสร้างความมีชื่อเสียงและเป็นไปไม่ได้ที่จะแยกศิลปินออกจากคำว่ามิสแกรนด์เพราะบริษัทเราที่ยืนอยู่ได้ขนาดนี้จนเข้าตลาดเพราะคำว่ามิสแกรนด์ก็คือนางงามและทุกคนภูมิใจในสิ่งเหล่านี้ลองคิดให้ดีถ้าไม่มีคำว่ามิสแกรนด์นางงามเวทีนี้พวกเขามีโอกาสแบบวันนี้ไหมจะคิดอะไรก็ได้แต่อย่าคิดลบหรือจะลบจุดที่ดีกว่าจากนั้นก็พบว่ามีคนนำเอาแชทสนทนานั้นแคปออกมาแชร์เป็นจำนวนมากใน Twitter หรือว่าใน X ค่ะจนทำให้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นพร้อมกับมีการติด แฮชแท็ก แบนตึกส้มเช่น จะขายสุกี้ก็ต้องฟังเสียงคนกินด้วยทานน้ำจิ้มเค็มจนกินไม่ได้เขาก็ไม่มากินซ้ำค่ะต้องลดน้ำปลาลดเกลือสร้างจุดขายใหม่ๆไม่ใช่ทะนงตัวว่าค่านี้อร่อยจนไม่แก้อะไรเลยต่อให้ลงทุนต่อไปมันก็ไม่รอดหรอกค่ะ แฮชแท็ก แบนตึกส้มอีกคนค่ะบอกว่าเออเลิศอีโก้สูงฉ่ำเท่าตึกใบหยกเลยค่ะ แฮชแท็ก แบนตึกส้มและบางคนค่ะก็มีการบอกว่าแฟนคลับอธิบายชัดเจนแต่เหมือนบอสจะไม่ได้เปิดใจรับฟังเช่นแฟนคลับก็มีการพิมพ์ชัดเจนนะไม่ได้ให้เลิกใช้นามสกุลแต่แยกการจัดการให้มันชัดเจนนางงามส่วนนางงามศิลปินส่วนศิลปินแยกการบริหารให้มันชัดเจนหาบุคลากรที่ตรงสายมาควบคุมชื่อก็ใช้ชื่อเดิมไม่เกี่ยวเลยโอ้ยไมเกรนจะกินอีกคนค่ะบอกว่าน้ำล้นแก้วสุดๆล้นแบบทะลักลานนองท่วมแผ่นดินเหนื่อยใจกับความคิดความภูมิใจของแกจริงๆบางคนค่ะก็ซัดแรงว่าปัดโถถ้าคำว่ามิสแกรนด์ดังขนาดนั้นทำไมทุกคนที่ใช้ไม่ดังทุกคน แล้วตั้งแต่ก่อตั้งคำว่ามิสแกรนด์มาทำไมคำนี้ไม่ดังตั้งแต่วันก่อตั้งที่ผ่านมารู้จักแต่เวข้างบ้านตลอดที่ดังหลงตัวเองเกินยิ่งพูดยิ่งอายและบางคนค่ะก็มีการตำหนิบอสในการออกมาตอบครั้งนี้ว่าเรื่องเดิมๆออกมาวีนแบบเดิมใครว่าไม่ได้ติไม่ได้แนะนำอะไรดีๆไม่ได้ไม่ยอมรับความจริงไม่ฟังใครไม่คิดปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นทุกอย่างก็ออกมาเหมือนเดิมซ้ำซากน่าเบื่อน่ารำคาญโดยต่อมาคุณผู้ชมคะคิดว่าเรื่องนี้ในแชทกลุ่มของเต้าบอสเองก็คงจะเดือดไม่น้อยจนแอดมินค่ะต้องมีการออกมาเบรกว่าประกาศจากแอดมินเพราะเตือนกันมาหลายรอบแล้วเหตุเกิดจากด้อมหนึ่งต่อไปนี้ทุกด้อมไม่อนุญาตให้แสดงความคิดเห็นหรือวิจารณ์อะไรในช่องทางด้อมเต้าบอสความจริงพื้นที่นี้คือเป็นพื้นที่ให้กำลังใจบอสค่ะหรือพูดคุยเรื่องนางงามอวดลูกๆได้ไปในทางบวกแล้วก็มีคนแคปออกมาค่ะพร้อมกับตำหนิว่าเวทีประชาธิปไตยกี่โมงและก็มีอีกมุมมองหนึ่งนะคะที่ออกมาสะท้อนว่าการที่แฟนคลับติไม่ได้เตือนไม่ได้นั้นดูย้อนแย้งทั้งที่บอสเองค่ะก็เคยมีการวิพากษ์วิจารณ์เวทีอื่นได้แต่แฟนคลับวิพากษ์วิจารณ์ด้วยความหวังดีกลับโดนเบรกดูไม่มีความเป็นประชาธิปไตยเช่นผู้ใช้ Twitter หนึ่งค่ะได้มีการทวิตว่ารู้ยังทำไมเขาแบนเพราะบอสก็เคยวิจารณ์อาหารร้านอื่นไว้เหมือนกัน แฮชแท็กแบนตึกส้มพร้อมกับมีการแชร์คลิปค่ะที่บอสณวัฒน์เคยมีการวิพากษ์วิจารณ์นางงามของอีกเวทีหนึ่งนั่นเอง เรื่องนี้คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรและการออกมาเบรกไม่ให้แฟนคลับวิพากษ์วิจารณ์ติเพื่อก่อแบบนี้ดูไม่เป็นประชาธิปไตยเลยใช่หรือไม่ทั้งที่จุดยืนของบอสณวัฒน์ค่ะก็เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าเคยมีการออกมาเรียกร้องให้เคารพประชาธิปไตยอย่างมากยังไงก็ลองพิจารณาดูนะคะแต่เชื่อว่าจากเหตุการณ์ในครั้งนี้คงจะกระทบความรู้สึกแฟนๆนางงามเวทีมิสแกรนด์ไม่น้อยค่ะ